ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะวันนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขสูตรคำนวณของพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะคะ คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะคะงวด คลิปแรกเพิ่นก็ใหายมาแล้วนะคะใหายมาแล้วแยก3โต2โตให้นะคะ ก่อนจะไปส้มคลิปโค้งสุดท้ายเดี๋ยวนนทิยาจะซูมให้เห็นเลขน้ำมนต์กับเลขคลิปแรกโค้งแรกเป็นแบบใดนะคะ แนวทางของพระอาจารย์ร่มโพธิ์งวดวันที่30ธันวาคม2565นะคะโค้งแรกเพิ่นใหายแบบนี้นะคะ เพิ่นใหาย47 43 42เน้นที่47นะคะ เลขวิ่งกับวิ่ง4นะคะสำหรับเลข3ตัว704 374 478 413นะคะเป็นตัวเน้นคือ704กับ413นะคะ เพิ่นก็ใหายแบบนี้คลิปแรกนะคะ แล้วเลขน้ำมนต์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเลขน้ำมนต์พระอาจารย์ให้ทางไล่เป็นแบบนี้นะคะส่งมานะคะ น้ำตาเทียนเพิ่นตักออกมาใส่ผ้าแล้วเพิ่นก็ส่งมาให้นนทิยาตีนะคะนนทิยาตีบ่ได้นะคะ ก็จะให้ไปฟังคำเฉลยนะคะของพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์เป็นคนเฮ็ดเป็นคนทำเพิ่นเห็นเป็นเลขตัวใดนะคะ เลขน้ำมนต์งวดที่ออก08กับเขาตรงๆคือ08นะคะ งวดนี้พระอาจารย์เห็นเป็นเลขตัวใดเพราะว่าในฐานะพระอาจารย์เป็นคนทำนะคะนนทิยาจะให้ไปฟัง เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะคะในเลขสูตรคำนวณกับเลขน้ำมนต์ เป็นคลิปโค้งสุดท้ายนะคะในงวดวันที่30ธันวาคม2565นะคะเป็นตัวใดไปฟังน้ำกันเลยค่ะ พระอาจารย์กราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
อาจารย์ขอโทษหลายๆแล้วค่ะนนทิยาบ่ได้รับสายหมู่บ้านนี่บ่รู้สายไผเขาแน่เป็นร้อยสายค่ะเพราะว่าถ่ายคลิปหมู่บ้านถ่ายคลิปหมดมื้อ กลับมาบ้านก็ต้องมาตัดต้องมาลงคลิปบ่ค่อยมีเวลาโทรกลับก็เลยว่าโทรกลับมื้อนี้พระอาจารย์เฮ็ดไว้แล้วบ่ค่ะแนวทางโค้งสุดท้าย
เอาไว้แล้ว
ค่ะนนทิยาพร้อมแล้วค่ะ
ตัวนี้เด้อลุงคนคือเก่า
คือเก่าน่ะตัวใดค่ะ
74
74ฮะ
โมเมนต์47 47
47กับ74ก็ตัวเดียวกันเด้ค่ะ
ตัวเดียวกับตัวเดียวกับตัวเดียววันนี้704เด้อ
เลข3ตัวบ่ค่ะพระอาจารย์
3ตัว704
704ค่ะ
ก็ นี่เนี่ยสองหางเท่านี้นี่ทำนี่ละ
<laughs> โอ้ โค้งสุดท้ายมีเลขสองหางนี่บ่ค่ะ
เอาสองหางเรือมันเป็น มันดังนี่
อ๋อ โอ้ยดังก็ซื้อบ่ได้ดอกค่ะ04อันทั่วโลก
นั่น04ก็สั่งซื้อบ่ได้
บ่ได้ดอกค่ะ
42ก็ซื้อบ่ได้เฮ็ดจังได
บ่ได้ค่ะ เลขน้ำมนต์ของพระอาจารย์เห็นเป็นตัวใดค่ะ
เลขน้ำมนต์นี่ เลขน้ำมนต์นี่เห็นเป็น ตรงกันกับเลขคำนวณที่สอง
เห็นเป็น42
แต่ตัวกันอาจจะเป็น72นะ
ตัวกันเป็น72
ตัวหางมันเป็นอย่างนี้ขามันเป็น7นะตัวก้อนมันตรงไปมันออกเป็น4ดี
นนทิยาก็บ่รู้นะคะผู้ที่รู้ดีคือพระอาจารย์เพราะว่าพระอาจารย์เป็นคนเฮ็ดน้ำมนต์นนทิยา ก็เบิ่งบ่ออกคือกันนะคะบางที่อาจจะว่าไปอาญานมันผิดก็เลยบ่เว้านะคะว่าเป็นตัวใด
นั่นแหละก็นี่ก็ สาเหตุที่มันเบาน้ำมันติดตีเป็นตัวไหน
ค่ะ
แต่ที่ให้แค่สองหางคือ42กับ72
42เป็นตัวเน้นบ่ค่ะ
แมน
42เลขน้ำมนต์นี่42เป็นตัวเน้นตัวกันก็คือ72
แมน
แต่ว่าเลขสูตรคำนวณโค้งสุดท้ายนี่จะเป็น
นี่เท่านั้น
เลข2ตัวเป็น7447ของเลข3ตัวเป็น704มันบ่ค่ะ
แมน กะตัดเสือที่004ตัดเสือเด้อ
นะคะมันจะมีซ้ำนี่ มีเลขสูตรคำนวณโค้งสุดท้ายมี74กับ704เลข2ตัวก็จะมี42กับ72
แมน แมน
นะคะมันจะมีสายเขาอยู่จังซี่ล่ะค่ะพระอาจารย์เมดมือเมดเว้นนะคะ
ตอนนี้
ผู้บ่เข้าใจนี่คนบ่เข้าใจคิดว่านนทิยาเป็นคนเมดเวียกเป็นคนนั่งอยู่เฉยๆบ่แม่นเด้อค่ะบ่ค่อยว่างงานนะคะเพราะ
ธรรมดาเนาะ เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
ว่าเฮ็ดให้เฮ็ดอันนี้ไลน์นี่อ่านบางครั้งก็อ่านไลน์อ่านได้ที่ว่าบ่ตอบ มันบ่มีเวลาพิมพ์ค่ะ ตอบบ่ได้เพราะว่า
แม่นขอบคุณครับ
ตะไลน์เขานี่แดงจึ่งครึ่งจักไลน์ไผแน่จักสิอ่านของผู้ใดแน่ นะคะแนวทางของพระอาจารย์มีซ้ำนี่เป็นบ่ค่ะโค้งสุดท้าย
แม่นลงมาไทยไม่เท่านี้
เลขสูตรคำนวณมี74กับ704เลข2ตัว ก็74เป็นตัวเน้นสำหรับเลขน้ำมนต์ก็จะมี42 72เป็นตัวกัน42เป็นตัวเน้นนนทิยาเข้าใจถือบ่ค่ะ
แม่น ถูกต้อง
นนทิยาบ่รบกวนพระอาจารย์แล้วค่ะขอให้ FC โชคดีกับพระอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพระอาจารย์ร่มโพธิ์เป็นโค้งสุดท้ายนะคะงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2565 นะคะ เพิ่นก็ให้น้อยๆเน้นๆนะคะ เลข3ตัวบนหางเดียว เลข2ตัวบนก็หางเดียวนะคะจะเป็นบนล่างนะคะ แต่ว่าเลขน้ำมนต์เพิ่นก็ให้น้อยๆนะคะ แนวทางของพระอาจารย์ร่มโพธิ์งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2565 คลิปนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นให้เลข2ตัวกับ74นะคะ สูตรคำนวณ74เลข3ตัวกับ704นะคะสำหรับเลขน้ำมนต์เพิ่นก็ให้42เป็นตัวเน้น72เป็นตัวกันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาจะขอยุติเลขโค้งสุดท้ายของพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะคะ ไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันไหมโชคดีสวัสดีค่ะ